วันนี้ได้หมึกสดๆมาจากตลาดอีกแล้วค่ะ จะเห็นว่ามี เอ่อเม็ดสีแวบๆๆๆๆอยู่เลยค่ะ คือร้านนี้สดมากแต่ก็ขายราคาสูงกว่าร้านอื่นนะคะ แต่เราก็อยากกินมันอร่อยกว่าที่หมึกที่มัน ทั่วไปอะค่ะ ปลาก็ยังเขียวๆอยู่ วันนี้เราจะทำหมึกน้ำดำได้เคล็ดลับมาจากคุณป้าเดี๋ยวจะลองเป็นคุณป้าอายุมากแล้ว เขาบอกเขาเป็นคนทะเล ให้ทำหมึกน้ำดำต้มใส่น้ำมะขามเปียกด้วยมันจะทำให้อร่อยขึ้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองพิสูจน์กันว่าอร่อยขึ้นจริงๆไหม ไปจัดการหมึกก่อนนะคะ อันดับแรกเราก็มาเตรียม หอมแดงกับกระเทียมตำนะคะ บางสูตรก็ใช้หอมแดงอย่างเดียว แต่ว่าแม่น้องชอบกระเทียมก็เลยใส่กระเทียมด้วย เวลาตำ แม่น้องชอบทยอยใส่ทีละเม็ด มันไม่ค่อยกระเด็นดีค่ะ ถ้าใส่พร้อมกันเลยหมดเลยเนี่ย โอ้โห กระเด็นออกมาค่ะ ครกเราเล็กด้วยค่ะ ตำพอให้แหลกๆนะคะ บางสูตรเขาก็ใส่ข่าลงไปด้วย แต่ว่าเรา ไม่มีเราก็ไม่ใส่ ทำอาหารง่ายๆพอกินเอง พริกไทยเทลงไป ส่วนใครชอบตำเองก็ตามสะดวกค่ะ แต่ใครชอบไวๆก็ ซื้อสำเร็จอุดหนุนชาวบ้านด้วยค่ะ เป็นพริกไทยจากจันทบุรีบ้านเกิดแม่น้องเอง เรียบร้อย น้องไปเจอรากผักชีในตู้เย็นมา ขอใส่เพิ่มนะคะ เพิ่มความหอม ถ้าเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เราจะได้ตำได้ง่ายๆค่ะ ถ้าชิ้นใหญ่ๆกว่าจะแหลกกว่าจะแตก ใช้เวลานาน เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้เราจะใส่มะขามเปียกด้วยนะคะ ปรุงรสนิดหน่อย ให้มีรสเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆ เดี๋ยวเราทำมะขามเปียกกัน เราก็ใช้มะขามเปียก แล้วก็ใส่น้ำลงไป เราจะใช้ไม่มากค่ะ ใช้มือขยำเลย รอบแรกเนี่ยขอล้างแบบเหมือนฝุ่นเหมือนอะไรออกก่อนนะคะ ใส่น้ำไปประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ มะขามเปียกถ้าใครไม่ชอบหรือไม่มีก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ อันนี้มันเป็น สูตรที่คุณป้า ที่ตลาดเขาแนะนำมาค่ะ ซึ่งมันต้องอร่อยแน่ๆเลย พอเราขยำน้ำมะขามเปียกได้แล้ว เดี๋ยวเรากรอง ขยำให้หมดได้ แล้วก็บีบเอากากออกไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็กรอง เอากระชอนหรือใครไม่กรองก็ช้อนๆข้างบนเอาได้ค่ะ กรองแล้วเราก็จะได้น้ำมะขามเปียก เอาไว้ปรุงรสนะคะ เรียบร้อย วัตถุดิบรวมๆก็จะมีเท่านี้นะคะ มีไม่มากเลยแต่ว่าอร่อยมาก คือถ้าใครทานไม่เป็นเนี่ย เห็นน้ำมันดำๆน้ำเปล่านะคะ เห็นน้ำมันดำๆดูไม่น่าทานอ่ะ จริงๆแล้วมันอร่อยมาก อยากให้ลองทำทานดูนะคะ มีแค่นี้เอง น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ เครื่อง เรียกอะไร เครื่อง ไม่รู้ว่าเครื่องเทศ เครื่องทำให้หอม แล้วก็หมึกสดๆ หมึกต้องสดถึงจะอร่อยนะคะ ผักชีโรยหน้า เราไปใส่น้ำเปล่า ไปลงมือทำได้เลยค่ะ เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไฟมาเราเปิดอ่อนๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะคั่วเครื่องแกง เรียกว่าอะไรนึกชื่อไม่ออก คั่วให้หอมๆนะคะ หรือใครไม่อยากจะคั่วก็ต้มไปเลยก็ยังได้ทำอาหารจริงๆมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว เป็นแบบตามความชอบอะค่ะ ไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกค่ะ ขอแค่สะอาด กินได้ปลอดภัยแค่นั้นพอ เรื่องอร่อยเรื่องหน้าตา เดี๋ยวมันจะตามมาทีหลังค่ะ เนี่ยหอมแล้ว น้ำซุปเราจะได้มีกลิ่นหอมๆ เริ่มเริ่มแห้งแล้ว ใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าใส่ไม่ต้องเยอะหรือใครมีน้ำสต๊อกก็ใส่น้ำสต๊อกได้ ใส่น้ำแล้ว เปิดไฟ เร่งไฟให้เดือดค่ะ น้ำเปล่าใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวจะมีน้ำจากหมึกออกมาอีก จริงๆแล้วหมึกไม่ใช่ปลา หมึกเป็นสัตว์ตระกูลอะไรสักอย่างหอย น่าจะใช่ เพราะว่ามันมี เอ๊ะ อะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวนะ เรียนมาแล้วก็ลืม เรียนมาแล้วไม่ได้ใช้ก็ลืม เพราะฉะนั้น เราควรจะหาความรู้เพิ่มเติม ตลอดเวลา นี่จะต้องให้คุณหมิงหาข้อมูลให้ค่ะ ว่าหมึกเป็นสัตว์ตระกูลใดกันแน่ แม่จำได้แค่ว่ามันไม่ใช่ปลานะ แต่คนชอบเรียกว่าปลาหมึกปลาหมึก แล้วก็อยากให้ลูกแบบว่า หาความรู้ด้วยตัวเอง เราก็จัดการใส่หมึกลงไป แล้วเราก็ ปรุง ใส่น้ำตาลหอย ละลายยากโอ้ มีน้ำคือ หมึกน้ำดำมันต้อง หวานนำ เค็มตาม แต่วันนี้เราเพิ่มเปรี้ยวเข้าไปด้วยค่ะ ใส่สักสองช้อน น้ำปลา น้ำตาล น้ำมะขามเปียก แต่ละท้องที่รสชาติไม่เท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องชิมเท่านั้นถึงจะรู้ว่าเราพอใจไหม ถ้าใครต้องการให้หมึก มีน้ำสีดำเยอะๆ ให้ตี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 หมึกมันจะ หมึกมันจะแตกค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบให้น้ำดำมากๆก็ ไม่ต้องไปคนไม่ต้องไปตี แต่มันก็จะเป็นสีออก แบบ น้ำน้ำตาลดำๆเทาๆ ก็ไม่นานก็สุกค่ะ วันนี้ไม่ลอกเยื่อออกเลย เพราะว่า อยากทำแบบชาวบ้านอ่ะ จริงๆแค่นี้ก็สุกแล้วนะคะ ขอชิมสักหน่อย ล้างน้ำปลาออกจากช้อนก่อนค่ะ ใครชอบรสไหนก็จัดการได้เลย เห็นไหมคะน้ำ น้ำดูเหมือนจะเยอะแล้ว เพราะว่าตัวหมึกก็หดแล้วน้ำในหมึกก็ออกมาด้วยค่ะ มันทำให้ ใบผักชีโรยหน้าตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ เป็นอันใช้ได้ เย้
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คุณหมิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ